ตอนที่203เรื่องน่าตื่นเต้น ในวันเดียวกันนั้นราชาอินทรีปีกฟ้าและราชามังแกรงก็ทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จสิ้นและกลับมายังสำนักคังเฉียงส่วนพวกสัตว์อสูรที่เหลือได้กระจายคำสั่งของเจ้าแห่งเขตมืดไปยังสัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนทุกตัวก่อนจะกลับมารายงานที่สำนัก จิ้งจอกพันหน้าการเปิดเขตมืดนี้ข้าได้รายงานกับหัวหน้าข้าแล้วและได้รับอนุญาตมาแล้วอินทรีปีกฟ้าบอกกับจิ้งจอกพันหน้า แต่เขากำกับเงื่อนไขมาว่าภายใน1 เดือนนี้เราต้องยืนยันว่าเจ้าสำนักช่วยปลุกสายเลือดของสัตว์อสูรได้จริงหรือไม่ไม่งั้นแล้วการเปิดนี้จะต้องยุติลงในทันที เมื่อได้ยินแบบนั้นจิ้งจอกพันหน้าก็คิ้วขมวดเจ้ายังต้องการคำยืนยันอีกหรือไงข้าบอกไปแล้วว่าเจ้าสำนักช่วยปลุกสายเลือดของสัตว์อสูรขึ้นมาได้แม้แต่สายเลือดพิเศษในตัวข้าก็ได้เจ้าสำนักช่วยเจ้าไม่เชื่อข้าหรือไง นางมองไปที่อินทรีปีกฟ้าด้วยท่าทีไม่พอใจ อินทรีปีกฟ้าเงียบไปก่อนจะอธิบายออกมาข้าจะเชื่อเจ้าหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำให้นายท่านผู้นั้นเชื่อเจ้าต่างหากถ้าหากในหมู่พวกเราสามารถปลุกสายเลือดขึ้นมาได้ภายในเวลา1 เดือนนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าเจ้าสำนักมีความสามารถนี้จริงๆทำไมเขาต้องสนใจเรื่องนี้ด้วยจิ้งจอกพันหน้าสงสัย ข้าจำได้ว่าเขาปลุกสายเลือดของตัวเองได้ตั้งนานแล้วนี่หลายปีก่อนจิ้งจอกพันหน้าได้พบกับชายวัยกลางคนและรู้เรื่องนี้มา อินทรีปีกฟ้าส่ายหน้าข้าถามคำถามนี้แล้วแต่เขาไม่ได้พูดอะไรและข้าก็ไม่กล้าจะถามต่อ ช่างมันเถอะเดาว่าคนรักของเขาคนไหนสักคนคงมีสายเลือดพิเศษเลยอยากจะมารบกวนเจ้าสำนักให้ช่วยหรือเปล่า จิ้งจอกพันหน้าฮึดฮัดออกมา นางยังแค้นเคืองเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นธรรมดาที่ทั้งสองจะดูมีท่าทีไม่เป็นมิตรต่อกัน เมื่อได้ยินแบบนั้นอินทรีปีกฟ้าก็อดไม่ได้ที่จะสลดและพูดด้วยสีหน้าจริงจัง จิ้งจอกพันหน้าหากเจ้าไม่ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นกับการเปิดเขตมืดมันจะดีกว่าที่จะใจเย็นลงและทำตามคำสั่งของเขาการกระทำนี้มีจุดประสงค์แอบแฝงเขายังอยากเห็นจิ้งจอกพันหน้านั้นยอมก้มหัวให้กับชายวัยกลางคนอยู่ ข้าพูดถึงเขาไม่ได้พูดถึงเจ้าเจ้าจะมากังวลอะไร จิ้งจอกพันหน้ามองไปที่อินทรีปีกฟ้าแต่ก็ไม่ได้ว่าร้ายต่อชายวัยกลางคนต่อ นางละสายตาจากอินทรีปีกฟ้าพลางมองไปยังมังกรแดงและกวนชางซินก่อนจะพูดขึ้นว่าท่านกวนเจ้าแมลงพวกเจ้าหาโรงงานได้หรือยัง มันมีโรงงานมากมายในเมืองแห่งนี้ส่วนมากแล้วเป็นโรงงานเล็กๆจิ้งจอกพันหน้าต้องการโรงงานที่สามารถผลิตตั๋วได้จำนวนมาก หากโรงงานพวกนั้นผ่านเกณฑ์ไปได้งั้นพวกเขาก็สามารถเริ่มแผนการของพวกเขาได้ ข้าเจอแล้วมันตั้งอยู่ข้างๆเมืองทะเลทรายข้าได้ยินมาว่าโรงงานนั่นเป็นโรงงานของตระกูลอู่มังกระแดงหัวเราะ เจ้าของโรงงานบอกพวกเราว่าเจ้าของโรงงานแห่งนี้คืออูเฉินซึ่งเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงเมื่อพูดถึงการร่วมมือกันแล้วมันก็เป็นไปอย่างราบรื่นตอนที่เราออกมาที่นั่นก็เริ่มทำการผลิตต่อตั๋วกันแล้วเดาว่าแค่คืนเดียวคงได้ตั๋วมาสัก10,000 ใบใช่สิจิ้งจอกพันหน้าอูเฉินเป็นศิษย์ของสำนักหรือเจ้าเคยเห็นหรือไม่ อูเฉิน จิ้งจอกพันหน้าแปลกใจนิดๆเป็นเขาจริงๆด้วย นางเคยเห็นอูเฉินและรู้ว่าอูเฉินเป็นศิษย์รุ่นแรกๆของสำนักแต่อูเฉินนั้นไม่ได้โดดเด่นอะไรนอกจากเวลาเรียนแล้วนางไม่ค่อยจะเห็นเขาเลย นางพยักหน้าตอบรับงั้นก็ดีแล้วในเมื่อเป็นคนของสำนักคังเฉียงมันก็ง่ายที่จะร่วมงานกันหากมีอะไรผิดพลาดในอนาคตก็สามารถแก้ไขกันอย่างเงียบๆได้อูเฉินนี่ข้าเคยเจอเขามาก่อนนิสัยเขาดูถ่อมตัว ดังนั้นก็น่าจะร่วมมือกันได้อย่างราบรื่น นางเงียบไปชั่วครู่และเห็นว่าท้องฟ้ามืดแล้ว นางจึงได้พูดขึ้น เอาละนี่ก็ยังไม่มืดนักข้าจะพาพวกเจ้าไปที่หอพักก่อนพวกเจ้าจะได้พักกันอยู่ในหอพักเหล่านั้น มังกรแดงและอินทรีปีกฟ้ามองหน้ากันก่อนจะพยักหน้า ท่านกวนข้ารบกวนเจ้ามาทั้งวันแล้วขอบคุณเจ้ามากจิ้งจอกพันหน้ากำลังจะเดินออกไปแต่อยู่ๆนางก็มองเห็นกวนชางซินนางอดไม่ได้ที่จะหยุดและพูดขึ้นมา ถ้าเจ้าไม่รังเกียจเจ้าก็อยู่ในหอพักของเราสักคืนแน่นอนว่าเจ้าไปพักโรงแรมด้านนอกก็ได้หากมันไม่สะดวก กวนชางซินได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจขึ้นมา ข้าอยู่ในสำนักคังเฉียงได้หรือยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับเขาแล้วเรื่องนี้เท่ากับลาภจากสวรรค์ การอยู่ในสำนักคังเฉียงสักคืนคือสิ่งที่คนนับไม่ถ้วนเฝ้าฝันถึงเขาได้โอกาสแบบนั้นมาครอบครองแล้วเขาจะปฏิเสธได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ งั้นก็ดีทุกคนมากับข้าจิ้งจอกพันหน้ายิ้มออกมา นางเริ่มทำตัวเหมือนแม่ค้าเข้าไปทุกทีอารมณ์ร้อนที่เคยมีเหมือนจะหายไปถูกแทนที่ด้วยความสุขุมแทน วันต่อมา ตอนที่แสงอาทิตย์สาดมายังผืนดินถนนด้านนอกของสำนักก็เต็มไปด้วยผู้บ่มเพาะมากมายข่าวการเปิดเขตมืดได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองจนทำให้ผู้บ่มเพาะนับไม่ถ้วนแห่กันมาตั้งแต่เช้ามันเยอะยิ่งกว่าตอนที่จางอยู่เปิดชั้นเรียนสาธารณะซะอีกอย่างไรเสียมันก็มีผู้บ่มเพาะแห่กันมาที่เมืองนี้เพิ่มขึ้นตลอดหลายวันมานี้และจำนวนก็แทบจะเป็น2เท่าจากเดิม ยังเงียบอยู่แบบนี้ได้ยังไง หรือว่ามันเป็นข่าวปลอมการเปิดเขตมืดมันจะเกิดเรื่องดีๆแบบนี้กับเราได้ยังไง โกหกหรือไม่สิ ผู้บ่มเพาะนับไม่ถ้วนต่างก็พากันกังวลและคาดหวังพวกเขามองไปทางสำนักคังเฉียงด้วยท่าทีกระอักกระอ่วน ท่ามกลางฝูงชนเซียวติงได้ถามคนรอบตัวด้วยความสงสัยผู้อาวุโสท่านคิดว่าเรื่องนี้มันจริงหรือ เซียวจ้านเทียนมองไปยังผู้คนรอบตัวด้วยความสงสัย น่าจะจริงเซินถูเซอร์เผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อย เรื่องแบบนี้ใครบ้างที่กล้านำมาล้อเล่นใครกันที่กล้าล้อเล่นกับเจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามเถิงกวงกระดอกไม่แสดงความเห็นออกมาแต่เขาก็คิดแบบเดียวกับเซินถูเซอร์ มันคือความจริงโจหลินที่ไม่รู้ว่ามาอยู่กับเซียวติงตั้งแต่ตอนไหนเขามองไปยังประตูสำนักและยิ้มออกมา ข้ามีสายข่าวนั่นคือสิ่งที่จิ้งจอกพันหน้าพูดออกมานั้นเป็นเรื่องจริงตลอดหลายวันมานี้เขาได้ส่งคนจับตาดูสำนักคังเฉียงเอาไว้แม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆก็ไม่อาจจะหลบพ้นสายตาของเขาไปได้ เซียวติงดวงตาเป็นประกายขึ้นมา ตอนที่ข้ามาที่นี่ท่านพ่อให้เงิน500 ล้านเหรียญกับข้ามันน่าจะซื้อตั๋วได้50 ใบ เขาหันไปหาเซียวจ้านเทียนแล้วพูดขึ้นท่านพี่ท่านได้เงินมาเท่าไหร่800 ล้านเหรียญเซียวจ้านเทียนเงียบไปครู่หนึ่งและพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง ครั้งที่แล้วข้ายืมเงินของคนในเมืองมาครั้งนี้ท่านพ่อจึงบอกให้ข้าเอาเงินมาคืนพวกเขาคิดว่าหลังจากที่คืนเงินไปแล้วข้าคงเหลือเงินไม่มากนักตอนที่พูดนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาอย่างขมขื่น สำหรับตระกูลเซียวแล้วหากไม่ชดใช้หนี้นี้มันคงเป็นแผลฝังใจไปตลอด ไม่เป็นไรครั้งนี้เราจะซื้อตั๋วกัน50ใบเซียวติงถอนหายใจออกมา หากข้าติดหนี้คนอื่นข้าก็จะทำเช่นนั้นในฐานะคนของตระกูลเซียวเราควรจะรักษาชื่อเสียงของตระกูลเซียวเอาไว้ เซียวจ้านเทียนมองไปที่เซียวติงพร้อมกับรู้สึกตื้นตันขึ้นมาน้องของเขาคนนี้มีนิสัยเหมือนกับท่านพ่อจริงๆเซียวจ้านเทียนเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งและเห็นว่าเซินถูเซอร์นั้นหน้าแดงขึ้นมาเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเป็นห่วงผู้อาวุโสท่านเป็นอะไรไป แค่ก็เซินถูเซอร์ทำท่าไอออกมาเพื่อปกปิดความอับอายและพูดขึ้นด้วยความรู้สึกผิด ไม่มีอะไรเจ้าว่าต่อเถอะไม่ต้องสนใจคนแก่แบบข้าหรอกเสี่ยวจ้านเทียนอยากพูดบางอย่างแต่ก็มีเสียงฮือฮาจากฝูงชนที่ดึงความสนใจเขาไป มาแล้วมาแล้วจิ้งจอกพันหน้ามาแล้ว มังกรแดงกับอินทรีปีกฟ้าก็ด้วย เจ้าแห่งเขตมืดทั้งสาม สายตาของคนนับไม่ถ้วนมองไปยังทั้งสามที่ค่อยๆเดินออกมาจากประตูสำนักไม่สี่คนอีกคนนั้นคือกวนชางซินแต่เมื่อเดินเคียงข้างเหล่าสัตว์อสูรพวกนั้นกวนชางซินเหมือนจะตัวเล็กไปและโดนคนอื่นๆมองข้ามในสายตาของทุกคนนั้นมีแค่เจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามเท่านั้นไม่ได้สนใจกวนชางซินเลย ตอนนั้นทุกคนต่างก็พากันตื่นเต้นและคาดหวัง การปรากฏตัวของทั้งสามนี้ทำให้พวกเขารู้ว่าการเปิดเขตมืดไม่ใช่เรื่องโกหก เซียวติงและคนอื่นๆหยุดพูดคุยกันพวกเขากลั้นหายใจและมองไปยังเจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามเพียงไม่กี่อึดใจถนนทั้งเส้นก็เงียบสงัด จิ้งจอกพันหน้าบอกกับมังกรแดงและกวนชางซินเจ้าแมลงท่านกวนพวกเจ้าควรไปเอาตั๋วมา ได้มังกรแดงพยักหน้าในใจเขาเองก็ตื่นเต้นเมื่อเห็นผู้คนมากมายตรงหน้ายิ่งคนเยอะเขาก็ยิ่งได้เงินเยอะยิ่งได้เงินเยอะเขาก็ยิ่งสร้างตึกได้มากเท่านั้น มังกรแดงเดินฝ่าฝูงชนออกไปมุ่งหน้าออกไปที่ชานเมืองแน่นอนเขาไม่ลืมที่จะพากวนชางซินไปด้วยเพราะยิ่งมีคนเยอะก็ยิ่งเอาตั๋วกลับมาได้เยอะ ในเวลาเดียวกันเขาก็จะพูดคุยเกี่ยวกันเรื่องการก่อสร้างกับกวนชางซินไปด้วยได้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นช่างระดับสูงของทวีปให้ได้และไม่คิดพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้ เมื่อทั้งสองเดินออกไปแล้วจิ้งจอกพันหน้าก็ได้กระโดดขึ้นไปบนกำแพงก่อนจะบอกกับทุกคนข่าวการเปิดเขตมืดนั้นพวกเจ้าคงได้ยินกันแล้วอีกสักพักข้าจะบอกถึงกฎ คนด้านล่างต่างก็พากันกลั้นหายใจและตั้งใจฟัง